สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ประจำวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสถานการณ์ราคาบิตคอยน์ค่ะ คือมันยังแกว่งตัวน่ากลัวอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเอ่อมีข้อมูลชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก บอกว่าราคาตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีฟองสบู่เยอะอย่างที่เราคิดกัน
อ๋อครับ
ค่ะ แล้วก็กำลังเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่ามูลค่าที่แท้จริงด้วยซ้ำอืมมันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยววันนี้เรามาลองคุยเรื่องนี้กันค่ะ
น่าสนใจครับ
คำถามสำคัญเลยนะคะ คือ เอ๊ะ ตลาดตอนนี้มัน panic sell กันอยู่หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ เป็นโอกาสให้เข้าซื้อ
ครับ เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้เลย
ใช่ค่ะ แล้วที่นักวิเคราะห์เขาพูดถึง fair value หรือมูลค่าเหมาะสมที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เนี่ย เออมันน่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วภาพรวมคนถือเหรียญตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่อง fair value นี่เป็นประเด็นที่ต้องดูกันละเอียดนิดนึงนะครับ
ค่ะ มีนักวิเคราะห์ชื่อเมอร์ฟี่ใช่ไหมคะ ที่บอกว่าราคา BTC ตอนเนี้ยแทบไม่เหลือฟองสบู่แล้ว เพราะมันกำลังกลับไปใกล้ Fair Value ที่คำนวณจากตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์
ครับผม
ตัวชี้วัดที่ว่านี่มันคืออะไรเหรอคะ แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับ ตัวชี้วัดที่น่าจะพูดถึงกันเยอะก็คือ เอ็ม วี อาร์ วี ratio นะครับ
เอ็ม วี อาร์ วี
ใช่ครับถ้าเข้าใจง่ายๆนะครับ มันคือการเอาเอ่อมูลค่าตลาดรวมของ Bitcoin หรือ Market Cap เนี่ย ไปเทียบกับมูลค่าจริง ๆ ที่เหรียญทั้งหมดเคยถูกซื้อขายกัน หรือ Realized Cap
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าค่านี้มันต่ำก็แปลว่า ภาพรวมตลาดตอนนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่กำลังขาดทุนอยู่ หรือไม่ก็กำไรน้อยมากๆ
อืม
ทีนี้ Fair Value ที่คำนวณจากค่าเฉลี่ย เอ็ม วี อาร์ วี ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เนี่ยนะ มันก็เหมือนเป็นจุดสมดุลในอดีต ที่ตลาดมักจะมองว่า เออ ราคานี้แหละสมเหตุสมผล
เข้าใจค่ะ
ดังนั้นถ้าราคาปัจจุบันมันต่ำกว่านี้มาก ๆ นะครับ ก็อาจจะมองได้ว่าตลาดกำลังอยู่ในภาวะ oversold หรือแบบว่าคนกำลังเทขายหนัก ๆ โดยไม่ค่อยสนต้นทุนแล้ว
ฟังดูก็มีเหตุผลนะคะ แต่พอไปดูข้อมูลอีกมุมหนึ่งก็น่ากังวลเหมือนกัน คือมีรายงานว่าเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเหรียญที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดตอนนี้ค่ะ อยู่ในสถานะขาดทุน
ครับ อันนี้น่ากังวลจริง
หรือที่เรียกว่า unrealized loss ตัวเลข สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้มันสูงไหมคะ แล้วมันสะท้อนอะไรบ้างคะ
สูงทีเดียวครับ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่ามีนัยสำคัญเลยนะครับ มันสะท้อนถึงความกดดันที่แบบหนักมากในตลาดเลย
ค่ะ
คือคนถือเหรียญเกือบครึ่งกำลังเห็นพอร์ตตัวเองติดลบอยู่ ซึ่งมันก็สร้างแรงกดดันทางจิตวิทยาเยอะมากครับ
อืม จริงค่ะ
บางคนอาจจะยังแบบกัดฟันถือต่อได้ แต่ก็มีอีกเยอะเลยที่อาจจะเริ่มลังเลหรือทนไม่ไหว
แล้วก็อาจจะขายออกมา
ใช่ครับ ซึ่งถ้าคนกลุ่มนี้ขายออกมาเยอะๆพร้อมกัน มันก็จะยิ่งกดราคาลงไปอีก จุดนี้เลยต้องจับตาดู